เพียงเวลาแค่ไม่นานทำให้เราได้คุ้นเคย สุขและทุกข์ที่ล่วงเลยมันทำให้เรายิ่งผูกพันแต่เวลาคือสิ่งเลวร้ายเช่นกัน เวลาช่างแสนสั้นมันทำให้เราต้องจากกันสุดเส้นทางปลายขอบฟ้าชะตาได้กำหนดไม่อาจจะพบกันแต่ตัวฉันไม่เคยจะลืม
ค่ะก็ตั้งแต่เริ่มมาบรรจุเลยก็คือมีเพื่อนมาทั้งหมด 11 คน เรารวมตัวเรียกว่าเสือ 11 ตัว แล้วก็อายุนะคะเพื่อนที่ร่วมมาบรรจุด้วยกันด้วยความที่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะบรรจุใน ครู 2 ระดับ 2 เพื่อนจะมีอายุ 19 ปี ส่วนครูเองเนี่ย 21 ปี ซึ่งถามว่าจาก เมื่อตอนสิ้นมีนาเนี่ยเราเพิ่งจบการศึกษามาแต่เดือนพฤษภาเนี่ยเรามาเป็นครู วัยของความเป็นเด็กเนี่ยเราก็ยังมีเยอะมาก ก็ เวลาเรียนหรือว่าเวลาสอน นักเรียนก็จะมีความรู้สึกว่า เขินแล้วก็การดูแลเด็กมัธยมซึ่งอายุใกล้ๆกับเราเราก็รู้สึกว่าประหม่าแล้วก็ยากลำบากแต่อยู่ไปอยู่ไปด้วยความที่เด็กโรงเรียนนี้เป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็ ไม่รู้สึกว่า เราเป็นเด็กแล้วมาสอนเด็กนักเรียนนะคะก็มีความสุขดีแล้วก็ได้เห็นเด็กเจริญเติบโต จบออกไปแล้วกลับมาแล้วบอกว่า ครูครับครูขาหนูประสบความสำเร็จในชีวิตอันนี้แหละค่ะเป็นความภาคภูมิใจสำหรับชีวิตของคนเป็นครูทำให้เราค่อยๆเติบโตจากความเป็นครูมากขึ้น ค่ะ
อาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงนักเรียนและศิษย์เก่าบ้างครับ
ก็จะฝาก นักเรียน ในปัจจุบันนี้เรื่องของความมุ่งมั่นและก็ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองนะคะ ไม่มีใครที่จะกำหนดอนาคตเราได้นอกจากตัวเรานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อยากจะฝากให้นักเรียน ในปัจจุบันนี้รักตัวเองให้มากๆนะคะอย่าลืมรักตัวเองแล้วก็ รักและก็ดูแลสังคมของเราด้วยครูเชื่อว่าถ้าสังคมดี ชีวิตเราก็จะดีขึ้นด้วยอย่างแน่นอนแต่ถ้าเป็นศิษย์เก่านะคะ สำหรับศิษย์เก่าที่ยังรำลึกถึงครูปวอยู่ ครูก็ ขอบคุณและก็ขอให้ ศิษย์เก่าทุกคนประสบความสำเร็จและก็เจริญก้าวหน้า ครูมีความรู้สึกดีใจที่ศิษย์เก่ากลับมาแล้วมาพูดว่าอาจารย์ ตอนนี้ผมได้งานทำที่ดีแล้ว อาจารย์ ผมประสบความสำเร็จแล้ว หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือครูติดตามทางเฟซของศิษย์เก่า ก็แอบส่องแอบดูอยู่ว่า ลูกศิษย์เราประสบความสำเร็จศิษย์เราศิษย์ปวไม่ได้ด้อยกว่า ก็ขออวยพรให้ศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่าประสบความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ความสำเร็จในชีวิตที่ มีในอนาคตข้างหน้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวลิสาชมพูชนะนะคะ ก็คือหนูเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์อัดนะคะ ซึ่งหนูเนี่ยเป็นเด็กในดนตรีไทยเนาะ ซึ่งวันนี้ค่ะหนูจะมาพูดเกี่ยวกับความรู้สึกที่หนูมีต่ออาจารย์อัดนะคะ ซึ่งประสบการณ์ที่หนูอยู่กับอาจารย์อัดมา3 ปีเนี่ยทำให้หนูได้รับอะไรหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นความรู้ในด้านดนตรี หรือว่าจะเป็นสิ่งที่อาจารย์ให้หนู ไม่ว่าจะเป็นของขวัญหรือว่าของกิน ซึ่งมันเป็นมากกว่าของที่อาจารย์ให้ค่ะความรู้สึกหนู
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กชายถาปกรณ์แก้ววงศาค่ะ รู้สึกดีค่ะ อาจารย์อัจฉริรัตน์นะคะ เป็นคนที่ใจดีบ้างดุบ้าง เปรียบเสมือนแม่คนที่สองค่ะ เป็นคนที่แนะนำแนวทางว่าหนูเก่งด้านอะไรอะไรบ้าง ตรงนู้นตรงนี้ค่ะ ก็ขอให้อาจารย์นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ใช้ชีวิตวัยเกษียณอย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็ ผมในนาม คุณครูโรงเรียนป้อมนคราชสวัสดิยานนท์นะครับในฐานะที่ผมเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์อาชิริรัตน์นะครับหรืออาจารย์แหววนะครับ ผม อาจารย์อาชิริรัตน์เนี่ยเป็นคุณครูที่ปรึกษาผมตั้งแต่สมัยผมเรียนม.1 ม.2 ม.3 ได้มาเป็นครูแล้วก็ได้มาเป็น เพื่อนร่วมงานนะครับที่โรงเรียน นะครับอาจารย์ ท่านมีความน่ารักนะครับมีความสดใส นะครับแล้วก็แกเป็นคนที่ น้ำใจดีครับแล้วก็แกไม่ดุครับแกใจดี นะครับสิ่งที่เพื่อนๆสมัยตอนเรียนเนี่ย ที่รัก ท่านอาจารย์มากก็คืออาจารย์เป็นคนที่ใจดีมากนะครับแล้วก็ มีเหตุมีผลนะครับเวลา คุยกันนะครับแล้วก็รับปรึกษาตลอดก็ ขอให้อาจารย์นะครับหลังจากเกษียณแล้วนะครับก็ ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะครับได้ไปพักผ่อนได้ไปเที่ยวกับครอบครัว นะครับเพื่อ อะไรอ่ะ คือ บอกตรงครับว่าอาจารย์ยังไม่แก่ครับอาจารย์เขายัง ทุกวันนี้ผมก็ยังมองอยู่ว่าอาจารย์เขาก็ ยังสวยแล้วก็ยังอายุเหมือนอายุไม่เยอะอะครับ นะครับก็ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะครูเพ็ญนภาอรัญสารนะคะกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะค่ะ ก็ในส่วนของ การทำงานนะคะก็ในส่วนตัวเองก็ร่วมงานกับพี่แหววนะคะตั้งแต่ปี 2548 นะคะก็ยังมาเป็น น้องเล็กสำหรับพี่แหววอยู่นะคะก็รู้สึกว่า ได้ ทำงานร่วมกันนะคะแล้วก็ พี่แหววก็จะ สอนในเรื่องของการทำงานนะคะว่า ในการทำงานเราต้องทำอะไรบ้างแล้วก็ในส่วนของ การดูแลเอาใจใส่ นะคะก็ รู้สึกขอบคุณนะคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้อยู่ร่วมกันมานะคะก็ ขอบคุณที่พี่แหววช่วยดูแลน้องคนนี้แล้วก็ดีใจค่ะที่ ได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับพี่แหววแล้วก็ได้รู้สึกว่าในส่วนของการทำงานเรา มีพี่สาวคนหนึ่งที่เก่งนะคะแล้วก็เป็น แบบอย่างที่ดี นะคะก็ในวันนี้ก็ถึงวันเกษียณอายุราชการของพี่แหววนะคะเอกก็ ขอให้พี่แหววมี ความสุขนะคะใน ช่วงระยะเวลาที่พี่แหววได้พักผ่อนในช่วงเวลาเกษียณนะคะก็ขอให้พี่แหววมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อย่าลืมคิดถึง น้องๆที่ป้อมนาคราชด้วยนะคะรักนะคะ
ไม่นานทำให้เราได้คุ้นเคย สุขและทุกข์ที่ล่วงเลยมันทำให้เรายิ่งผูก
ภูมิใจมากครับ เป็นโรงเรียนที่อยู่ในอำเภอบ้านเกิดของตัวเอง แต่ก่อนไม่เคยคิดว่า จะต้องข้ามมาสอนฝั่งนี้นะครับ เพราะในชีวิตการเป็นครู สอนอยู่ฝั่งนู้นตลอดนะครับ คืออำเภอเมืองนะครับ แต่ตอนนี้ได้มาอยู่ที่นี่ได้รับใช้โรงเรียนที่เป็นบ้านเกิดตัวเองเนี่ยรู้สึกภูมิใจมาก อีกอย่างหนึ่งนะครับ นักเรียนที่เนี่ย มีความเป็นมิตรไมตรีมากนะครับ แล้วก็น่ารักทุกคน มีอัธยาศัยที่ดีนะครับ ตั้งแต่ที่ครูเริ่มมาปฏิบัติหน้าที่การสอนที่นี่นะครับ เป็นเวลา 2 ปี 7 เดือน นะครับ อย่างที่บอกว่าครูมีความผูกพันที่นี่มาก ถึงแม้จะเป็นเวลาน้อยนิด นะครับ แต่มันก็มีความ ภาคภูมิ มีความปิติยินดีนะครับ แต่ก็แอบใจหายเล็กๆนะครับ เพราะว่าเราจะต้องหยุดปฏิบัติการสอนนะครับ ซึ่งในตรงนี้ มันก็ต้องไปเป็นตามกระบวนการของข้าราชการนะครับ
อาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงนักเรียนและศิษย์เก่าบ้างครับ
ครับครูก็มีความผูกพันกับ ลูกๆทุกคนที่นี่แล้วนะครับแต่มัน มีสิ่งที่เราจะต้อง หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปนะครับฉะนั้น สิ่งที่จะต้องฝากลูกๆทุกคนก็คือ ให้ ลูกๆคนเนี่ย ยึดสิ่ง3สิ่งที่ครูฝากไว้ว่า สิ่งที่1นะครับ คิดดี นะเป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำอะไรแล้วเราต้องคิดในสิ่งที่มันมีประโยชน์กับตัวเองนะครับทำให้ตัวเองเจริญก้าวหน้า 2พูดดี ในการพูดดีนั้นน่ะมันเป็นเสน่ห์ของตัวเองนะครับทำให้เราได้พูดกับใครแล้วเนี่ย คนที่เขาได้ยินเนี่ยนะครับเขาจะรักเขาจะอยากช่วยเหลือนะครับจะเอ็นดูเรานะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภาวดีเสริมจันทร์ อยู่ชั้นม.1/6 ค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดความรู้สึกถึงอาจารย์ธวัชชัยค่ะ หนูรู้สึกดีที่ได้อยู่กับอาจารย์ธวัชชัย และก็ขอขอบคุณที่อาจารย์คอยตักเตือน คอยอบรมสั่งสอนในทางที่ดี หนูจะเอาคำตักเตือนคำสั่งสอนนี้ ไปใช้ในทางที่ถูกต้อง และหลังจากนี้หนูขอให้อาจารย์ธวัชชัย มีความสุขหลังจากเกษียณอายุราชการค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวกัญญารัตน์ ปกิลนาค่ะ อยู่ชั้นม.4/7 ค่ะ หนูรู้สึกดีใจที่มีคุณครูธวัชชัยเป็นที่ปรึกษาค่ะ ถึงจะเป็นเวลาแค่2 ปี แต่หนูก็ได้รับสิ่งต่างๆ ที่คุณครูมอบให้มามากมาย หลังจากนี้หนูขออวยพรให้คุณครูมีความสุขหลังเกษียณและใช้ชีวิตอย่างร่มเย็นค่ะ ขอให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกๆคนแล้วก็สวัสดีอาจารย์ธวัชชัยนะคะ คือเป็นพี่ชายที่แสนดีของน้องๆนะคะ คือมีอะไรก็ปรึกษา ทุกเรื่องไปเที่ยวไปเล่นอะไรก็ พี่เขาจะ take care แล้วก็ เป็นพี่ที่น่ารักมากตลก เป็นคนที่สนุกนะคะ เวลาไปเที่ยว ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาก็ จะเฮฮาปาร์ตี้นะคะ ก็เป็นพี่ชายที่แสนดีมาก มีอะไรก็ช่วยเหลือน้องคอยปรึกษา ให้ เขาเรียกว่าให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่อง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ครู นางสาวกิติกาไหวพริบนะคะ คุณครูตัวแทนคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณครูธวัชชัยมากๆนะคะ ที่เข้ามาอยู่เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ แล้วก็ของโรงเรียนป้อมนาคราชสวัสดิ์ยานนท์นะคะ คุณครูธวัชชัยเป็นพี่ที่น่ารักมากๆนะคะ ให้ความร่วมมืองานต่างๆ ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็สำเร็จได้นะคะ ซึ่งคุณครูธวัชชัยให้คำแนะนำกับพี่ๆน้องๆในกลุ่มสาระเป็นอย่างดี ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
และรักที่ยังไม่เคยจางหาย แม้ว่าวันนี้เธอจะอยู่แสนไกล แต่ความทรงจำดีๆนั้นไม่เคยจางหายตราบที่ดาวเต็มฟ้าจะยังคงหมุนเวียนในหัวใจ